ดาวโจนส์กระจายแสงก้าวขึ้น 286.64 จุด การเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนในอเมริกาได้ทำให้ตลาดหุ้นเปิดเผยความเห็นอย่างแจ่มใสจุดเริ่มต้นที่ 46,993.22 จุดก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่นี่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เพียงแค่เป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ดัชนี NP 500 และ NASDAQ ก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งสองดัชนีนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้นักลงทุนได้รับกำไรอย่างดีงามหุ้นโคคาโคล่าเจเนอรัลมอเตอร์ GM และ 3M ก็ไม่ยอมพลาดโอกาสแต่งตัวเข้ามาพุ่งขึ้นในวันนี้กับผลกำไรและรายได้ที่สูงกว่าคาดการณ์ในไตรมาส 3 2568 ทำให้นักลงทุนได้รับกำไรอย่างเต็มใจ แต่นี่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เพียงแค่ข่าวดีเท่านั้น มีการคาดการณ์ว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในกลุ่ม Magnificent Seven จะมีกำไรเพิ่มขึ้นอีก 14.9% ในไตรมาส 3 มาเทียบกับปีก่อน ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของบริษัทจดทะเบียนอื่นๆ เกือบ 500 แห่งในดัชนี NP 500 อีกด้วยทำให้นักลงทุนได้รับกำไรอย่างเต็มใจ แต่ก็มีข่าวที่น่าสงสารอีก ด้วยดัชนี CBOE Volatility Index VIX ซึ่งเป็นมาตรวัดความวิตกของนักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐได้ร่วงลงอย่างต่อเนื่องในวันนี้ทำให้นักลงทุนเริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับการปิดหน่วยงานรัฐบาหาละและการทำสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน แต่นี่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เพียงแค่ข่าวเลวเท่านั้น ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้แสดงความเห็นในเชิงบวกต่อความเป็นไปได้ของการบรรลุข้อตกลงการค้ากับจีนก่อนการพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนในการประชุมสุดยอดกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกที่เมืองคยองจูประเทศเกาหลีใต้ในปลายเดือนนี้ทำให้นักลงทุนได้รับความหวังใหม่ทั้งนี้นายสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐก็ไม่ยอมพลาดโอกาสกล่าวว่าสถานการณ์กับจีนได้ผ่อนคลายลงแล้วและจะพบกับนายเหอลี่เฟิงรองนายกรัฐมนตรีจีนในสัปดาห์หน้านอกจากนี้นักลงทุนยังจับตาการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ประจำเดือนกันยายนในวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมก่อนที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะจัดการประชุมนโยบายการเงินในวันที่ 28-29 ตุลาคม ซึ่งล่าสุด FedWatch Tool ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 98.9% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 3.75 ถึง 4.00% ในการประชุมวันที่ 29 ตุลาคม และให้น้ำหนัก 96.7% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 3.50 ถึง 3.75% ในการประชุมวันที่ 10 ธันวาคม นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆทำให้นักลงทุนได้รับความหวังใหม่ แต่ก็มีข่าวที่น่าสงสารอีกด้วยทำไมถึงมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อตลาดหรือไม่ ทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่อง การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไร ทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่อง การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไร ทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่อง การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไร ทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่อง การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะ มีผลต่อการลงทุนอย่างไรทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไรทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไรทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไรทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่อง การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไร ทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไร ทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไรทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไรทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไร ทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไร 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 ทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับ ลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไรทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไรทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไร ทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไร ทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไร ทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไรทำไมถึงมีการปรับลดอย่างต่อเนื่อง การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลต่อการลง